สวัสดีชาวเมษค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ คุณได้พลังงาน Judgment กับหัวส่วนเขาได้ King ถือคทา วันนี้นะคะความสัมพันธ์นะคะ อาจจะไม่ลงตัวในมุมมองของชาวเมษ แล้วก็อาจจะมีเรื่องที่คุณอยากที่จะปรับเปลี่ยนปรับปรุงนะคะ เปลี่ยนแปลงเอ่อแต่ว่าฝ่ายแฟนเนี่ยเขาได้ King ถือคทาเมย์มองว่าวันนี้เขาจะเป็นฝ่ายที่ควบคุมสถานการณ์ความสัมพันธ์ได้ อะไรที่คุณคิดว่ามันยังไม่โอเคอะเมย์มองว่าเขาน่าจะจัดสรรตรงนั้นให้คุณได้นะคะ ไม่ว่าเรื่องราวตรงนั้นจะเป็นเรื่องอะไร แล้วแต่เคสเนาะ ถ้าเป็นคนที่เพิ่งคบหากันใหม่ๆนะคะ มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นเรื่องครอบครัว ก็คือฝ่ายแฟนคุณเนี่ยจะเป็นผู้นำในการแก้ไขปัญหาครอบครัวนั่นเองเนาะ มีพลังงาน make the effort นะคะ ก็คือการเสียสละ มองว่าเมื่อคุณมีปัญหาเนี่ยคู่ชีวิตของคุณเนี่ยสามารถที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยได้ พลังงาน compromise ก็หมายถึงการตกลงปรงใจกันได้ ถ้าใครที่มีปัญหากันเองนะคะ ทะเลาะกันน้อยใจกันเนี่ย แฟนเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่ง้อนะคะ แล้วคุณก็จะมีความสุขมากขึ้นนะ